สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับ Nuis นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และที่ขาดไม่ได้ค่ะ สรุปพยากรณ์อากาศล่วงหน้าจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น Nuis ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้ Nuis ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้กลุ่มฝนปกคลุมทางภาคเหนือหลายจังหวัดค่ะ ภาคอีสานก็จังหวัดบึงกาฬ หนองคาย นครพนม สกลนคร มุกดาหาร ภาคตะวันออก จังหวัดระยอง ภาคใต้ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราชค่ะ และฝนในวันนี้มีต่อเนื่อง ก็เน้นทางภาคเหนือ มีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคอื่นๆ ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ยังคงต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันในภาคเหนือต่อเนื่องถึงสิ้นเดือนนี้เลยค่ะ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ฝนจะเพิ่มขึ้นค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ร่องมรสุมพัดผ่านตอนบนของภาคเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมตะวันตกเฉียงใต้ ในระดับบน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคใต้ตอนล่าง มีฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักมากบริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ส่วนทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ตอนนี้เรามาเช็คพยากรณ์อากาศรายภาคกันค่ะ ภาคเหนือในวันนี้นะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง พื้นที่ฝนตกหนักบริเวณจังหวัดลำปาง พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ค่ะ พื้นที่ฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และเชียงราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ กาญจนบุรี ลพบุรี และสระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาสค่ะ และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น ขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมตะวันตกเฉียงใต้ในระดับบน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณภาคตะวันออก ภาคใต้ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณประเทศไทย โดยเฉพาะทางภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก ตอนนี้เรามาฟังอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส สรุปพยากรณ์อากาศล่วงหน้า ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ฝนยังเพิ่มขึ้นยาวๆเลยค่ะ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เน้นทางตอนบน โดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคอีสาน และในปลายเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้าก็เป็นคิวของทางภาคกลาง ภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ขอให้เตรียมรับมือจากร่องมรสุมจะเริ่มลงมาพาดผ่าน ช่วงนี้ก็ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำล้นตลิ่ง น้ำป่าทางภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย